สวัสดีครับผมช่างณหน้าไม้แต่งครับ วันนี้เราก็จะมาลองทดสอบยิง ลูกยิงปลาครับ นี่ ลูกยิงปลาของเราจะใช้แบบนี้ครับ มันจะไม่บาดลำกล้อง เวลาเราใช้ยิงลูกดอกยิงปลาครับ ถ้าเป็นโลหะเป็นอะไรมันจะบาดลำกล้อง ทำให้เวลาเรายิงลูก8 มิลมันจะไม่แม่นครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ลองเลยครับว่าจะมาทดสอบให้ดูว่า มันจะสามารถยิงได้ลื่นไหลหรือมันจะติดขัดอะไรไหมครับ เพราะว่าผมก็กลัวว่า มันจะมาติดกับ เกี่ยวกับ เชือก PE มันจะมาเกี่ยวกับสายสลิงนี่ครับ จึงจะมาทดสอบให้ดูว่ามันจะ สามารถยิงได้ลื่นไหลไหมครับ นี่ ก็เป็นเจ้าตัวหน้าไม้ S3 ใส่ลำกล้อง8 มิล ของผมนะครับตัวนี้ โดยการจะติดเรดดอทด้วยครับ ก็ใช้เป็นตัวลอกครับ จะได้หมุนง่ายหน่อย เดี๋ยวเรามาทดสอบยิงเลยครับ นี่โน่นครับเป้าของเรา เป้าเป็นขวดน้ำ จะยิงสัก10 เมตรนี่แหละครับ เดี๋ยวเรา ไว้สำหรับยิงปลา เพิ่งทดลองเหมือนกันครับว่ามันจะ ลื่นไหลดีไหมครับ นี่ตัวลูกดอกมาลองกันเลยครับ นี่ เราก็ขึ้นสายก่อนนะครับ ขึ้นสายแล้วเราก็ปลดรอก หย่อนลูกลงไปเลย หย่อนลูกลงให้สุดเลยครับ ไม่ไหลนะครับ วันนี้เดี๋ยวปลดรอกก่อน ทดสอบนัดแรกครับกล้องก็ยังไม่ได้ตั้งครับ ลองยิงดูก่อนว่ามันจะออกไหม มาดูครับ มาดูเป้ากันเลย ตามมาครับ ลูกเราไปไหนล่ะ เรามาพันอยู่นี่ ก็ ยิงออกอยู่ครับ เดี๋ยว เข้าเลย แม่นด้วย สายยังไม่ได้ตั้งกล้อง ผมตั้งจุดแดงแค่มันตรงกับลำเลยครับ มันก็ไม่ตรงกันเลย นี่ครับ ดูเข้ากลางครับ แล้วก็ทะลุออกนี่ แรงครับ ลูกพุ่งดีมากเลย ปลาช่อนขนาดไซส์โลนี่ทะลุสบายเลยครับนี่ เพราะว่ามันแรงมาก เก็บสายก่อนครับ นี่ก็ทดสอบให้ดูแล้วนะครับว่า ยิงลูกดอก ยิงปลาแบบไหน ก็ใช้ลูกแบบนี้แหละครับ ก็สามารถยิงออกได้ลื่นไหลเลยครับ ไม่มีปัญหาอะไร ก็ยิงดีครับ ยิงแม่นด้วยครับ ใครจะใช้ไปยิง ใช้ลูกดอกยิงปลาก็สบายเลยครับ ยิงแม่นดี ยิงแรงด้วยครับ นี่ครับ สำหรับคนที่ถามกันเข้ามาเยอะว่ายิงลูกดอกยิงปลาได้ไหม ก็ยิงได้ครับ ครับ สำหรับใครที่จะสั่งไปใช้ยิงนกยิงปลาก็สามารถยิงได้ครับ ตัวหน้าไม้ S3 ใส่ลำกล้อง8 มิลของเรา ใครที่สนใจก็เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับ หรือว่าจะแอดไลน์เบอร์โทรก็ได้ หรือทักไปแฟนเพจช่างนะหน้าไม้แต่งก็ได้ครับ ผมก็ทำจำหน่ายหน้าไม้ S3 ใส่ลำกล้อง8 มิล แต่จะเป็นตัวท้ายเดิมนะครับ ตัวเป็นท้ายพลาสติก ABS อย่างดีครับ ตัวนี้จะเป็นท้ายไม้ ช่วงนี้ไม้ก็ไม่มีเลยครับ ก็เลยทำเป็นตัวท้ายเดิม ใครสั่งก็จะได้เป็นตัวท้ายเดิมครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ช่างนะหน้าไม้แต่ง สวัสดีครับ